สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้ผมจอดรถที่ลานจอดรถครับ ส่วนลานกางเต็นท์อยู่ฝั่งตรงข้ามที่ผมซูมไปตรงนู้นเลยครับ ตรงจุดลานกางเต็นท์เนี่ยจะมีสะพานข้ามไปนะครับ ไม่สามารถเอารถไปได้ แล้วก็มองตรงไปเนี่ยจะเห็นห้องน้ำ ถัดจากจุดกางเต็นท์นี่จะเป็นน้ำตกนะครับ เมื่อกี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านสำนักงานมาจะเห็นมีสะพานกับทางเข้าค่อนข้างสวยงามทีเดียว เดี๋ยวผมพาไปดู
ไม่หยุดไม่ยอมพักผ่อนเที่ยวตลอดตลอดไปเรื่อยเปื่อย
ตรงนี้เป็นสะพานแขวนครับ ดูแล้วค่อนข้างแข็งแรงและสวยงามทีเดียว สามารถเดินขึ้นมาถ่ายรูปได้ครับ
ตอนนี้ผมมายืนบนสะพานแขวนน้ำตกโยงครับ เดี๋ยวดูรีวิวรอบๆกัน ผมว่าใช้ได้อยู่นะ สลิงนี่เส้นเริ่มเลย ดูแข็งแรงทีเดียว
ออกจากสะพานมาผมก็เดินมาดูน้ำตกครับ ที่นี่ถึงแม้จะเป็นวันธรรมดา แต่คนมาค่อนข้างเยอะจริงๆเลยครับ แล้วก็ถ้าดูจากคลิปเนี่ยมีความรู้สึกว่าน้ำตกไม่แรงนะครับ แต่ถ้าเกิดดูของจริงนี่ผมว่าน้ำตกแรงมาก แล้วก็เป็นสายที่ใหญ่ด้วย ถ้าเกิดไปอยู่ใกล้ๆเนี่ย จะเป็นสายน้ำตกที่ใหญ่มากๆทีเดียวครับ แล้วก็ที่นี่ยังมีปลาตัวใหญ่มากๆเลยครับ ไม่รู้ว่าเรียกปลาอะไร
ไปเรื่อยทั้งตัวทั้งเมื่อยทั้งเหนื่อยทั้งเพลียอายุเพิ่มขึ้นทุกวันอยู่นิ่งสมั่งทำได้ไหมเนี่ย
ย้อนกลับมาดูบรรยากาศที่จุดกางเต็นท์บ้างครับผมมองว่าสถานที่นี้จุดกางเต็นท์นี่ค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับ
ดูแล้วก็แสนเพลียตาลุงคนเนี้ย
เราสามารถกางติดริมน้ำแล้วก็
เที่ยวได้เที่ยวดี
ชมปลาที่วิ่งผ่านหน้าเต็นท์ครับ
โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาความแก่ชาได้ชาก็เพิ่มขึ้นทุกปี
เวลามาร้อนๆนี่เราสามารถลงแช่น้ำหน้าเต็นท์ได้เลยครับ
พอออกมาก็ทำตัวดาดี
เอาให้หนำใจกันไปเลย
ความป่วยไม่มีความเจ็บก็ไม่มา ชีวิตวัยรุ่นตอนปลายช่างหน้ามันไส้ขัดหูขัดตา อยากพาไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหมูปล่อยมาปล่อยวัวปล่อยควายลุงบอกแกจะอยู่อีกไม่นานขอหาความสำราญเสียก่อนได้ไหมชีวิตแกชอบเดินทางไกลถ้าเป็นไปได้อยากไปดาวอังคารชีวิตมันก็แค่นี้ก็อยากไป